แพนบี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 
Spike planted.
เจโจเป็นดอกนะเจโจ
โอ้โห
Last player standing.
แย่ว่ะ
น้ำมิ่งเหี้ยจัด
อืม เห็นแล้ว
I'm out of here. Watch out!
ปัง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 โป่ง เอ๊ะติ
ไม่เป็นไร
ตกใจมันเลย แชะบีเมน
Sorted.
Defuse defuse
ฟิวฟิว
ไปตอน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 
Player standing. One enemy remaining.
My ult's ready.
อยู่ซ้าย
I didn't come here to die.
ตรงหลังนะ เอ็นตี
มีมีมี
Sound sensor out.
ตรงกลาง
เวอร์เหี้ย
Spike planted.
Yeah, yeah.
Last player standing.
เฮ้ยมึง
เก็บ
Throwing net.
ตอนไหนอะพี่
เสียงหน้าอีก
โจโจ
โอ้
มันไล่
แล้วก็มี window ตัวหนึ่งไอซีโจ window B
วาร์ปได้ได้
Three. Have one of these.
หน้าไซด์ตัวหนึ่งหน้าไซด์ตัวหนึ่งหน้าไซด์ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
Refreshing.
Spike down A.
อืมพามพาม
ที่ไหนพี่
มันน่ามันน่าจะเข้าข้างหลังปะระวัง
มาแม่
เข้าบี
thirty seconds left.
มีตรงนั้นแล้วก็ข้างบน
เฮ้ยอีนี่นี่นี่
Here.
ขอโทษบอล
Gotta go.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บพาม
ไม่เป็นไร
เก็บพามไปไหนเก็บ
Like I never.
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Can't you?
One enemy remaining.
น่าจะอยู่นอก site
โอ้ยเหี้ย บีเมน
เอ้า
โอ้โอ้สวย
Down. Throwing net. Hit! Sound sensor up.
อุ้ย
We'll catch them.
<laughs>
No surprises.
แบงค์ระวัง
Bring them down. Hold them to their grave.
ไหนวะ
Reeling them in. Target escape.
ดี
ครบร้อยยี่รีแฟต
Spike down B.
Where are you? Three down.
โอ้
Reloading.
One enemy remaining.
โอ้
Had your fun. My turn.
เอตกเอตก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Enemy remaining.
หมุนเมาส์เกือบไม่ทัน
พี่แบงค์
Well, that's just grand.
เฮ้ย
ไปไปแล้ว
ผมเนี่ย
Sound sensor up. Reloading. Kill confirmed. Ultimate ready. Bring them down. Sensor destroyed.
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นั่น
เสร็จอยู่ปะล่ะ
ย้อนอยู่ขวา
One enemy remaining.
มา ตอนนี้ออนตัวเดียว
Flawless.
ตัวไหนมีพาม นะ
Nothing's perfect.
Hold them to their grave. Reeling them in.
โอโปร
Throwing net. I'll find you. Struggle no longer.
โอ้แต่เชื่อ
Reloading.
One enemy remaining. Spike down C.
Dra til helvete. Not in a storm. That's three. Take this.
เริ่มทัน
One enemy remaining.
Four down.
หลัง
Last player standing.
อุ้ย เอ้ย
บอลใจเย็นบอลบอลบอล
อืมอย่าเลยเดี๋ยว
กระโดดตายแล้วเอ้ยบอลบอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยวิ่งเลย
มีกอยอยู่ไม่เป็นไร
เอามาเลยบอลเอามาเลยเอาแล้ว
Clutch.
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
เฮ้ย
Take I'm out of here.
โอ้ย
Bring them down.
โอ้
แอบโดนสตันหมด
One enemy remaining.
Okay. Blocking movement.
นี่นี่
ข้างหลังข้างหลัง
Enemy spotted A.
สี่แปดสี่แปด
เอ้ยอะไรวะ
I have the spike.
A.
แต่ฟักพี่แบงค์
เกือบตาย
Reloading.
โอ้ย
อะไรของเขาวะน่ะ
ดีนะแม่งเฮ้ยข้างบน
<laughs>
ตามไม่ได้
เอวอ เอวอบี
Bring them down.
ออกมาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย
I'll find you.
แหว
พี่แบงค์
พี่โดนแฟดซอรี่น้อง
มันมา
โอ้เชี่ย
ไม่สไปอยู่กับพี่
Spike down C.
Sweet dreams.
ตันในตรงวินโดว์
น่าจะวินโดว์
เฮ้ยข้างบนข้างบน แต่พี่ไม่รู้ข้างล่างมีไหม
มี
เปลี่ยนปืนไปใช้ Vandal แล้วกัน
ปืนโอพีอ่ะ
ตรงข้างกล่องสแปมแม่เออ เออ
บอลดูบีให้หน่อยนะ
ไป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 
ไม่ไม่เอบี
เออ
เหี้ย
มาจอมาจอ
เดี๋ยวพี่เอง
อย่าทำให้กูเสียว
พี่วอลไปแล้ว ไม่ให้เล่นด้วย
One enemy remaining.
ได้เข้าไป
โอเคไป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 เข้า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 
นีออนหกสอง โลมากมากข้างหน้าพี่อ่ะนีออนหกสองนะ
อะไร
บอลบอลมาไปแล้วบอล
Thirty seconds left.
นีออนหกสอง
เนี่ยมันมันอยู่ตรงเนี้ย
ระวังหลาด
เบ้
เออ
เลย
เออ
พี่ตายด้วย เสียสละ
Bring them down.
อุ้ย ไปจังหวะนี้แหละ
ไปพี่
สั่งไซส์อะ
โอ้ย
อุ้ยแย่แหละ
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ย ลองครับจริงๆเข้าหัว ตามไม่ได้อะ โอเค โอ้
เอ้า นึกว่ามีคนตามมา
ทำไม่ได้เจโจไอ้นี่
ติดระเบิด
Blocking movement.
บอลระวังนะบอล
บอลสไป
Spike carrier down.
เล่นสิ
Spike down C.
Enemy
โอ้ยเฮียไหนวะ หันไม่ดู
Last player standing.
พ่อมึง
One enemy remaining.
เฮ้ยมันมันพี่
My turn. I have.
ว่าจะ
โคบเจ็ดหกโคบเจ็ดหก
แบงค์
คนแน่นอน ข้างหลังนะ
อ่า
ปีหลังมีอีกที
ครบโลครบโล
Player standing.
เจโจสี่สิบพี่
ครบ บนข้างบน
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
อยู่ไหน
เข้าบนหัวเลยพี่
ข้างบนพี่พี่ระวังหลบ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 
พี่พี่พี่ ระวังข้างล่างนะ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมันอยู่ข้างบน ใช่ไหม
อยู่ข้างบนล่าสุดแต่ว่าอาจจะลงมาแล้ว
อืมพี่พี่รอก่อนรอก่อน
ร้อยสี่สิบนัดเดียวโป้งโป้ง
แต่พี่รอนี่มันคมด้วยอ่ะมือไม้พี่สั่นแหละ
รอก่อน
เฮ้ยร้อยสี่สิบพี่ชิวๆ
จะยัน มันวิ่งแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอ้ยอยากได้มีดอ่ะ
อยากได้ลูก
พี่แบงค์ทำไมไม่เอามีดใหม่มา
เดี๋ยวเราดูตรงนี้ให้
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออสามหนึ่ง
โอ้ยคอมกูค้างไอ้เหี้ยค้างไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
เก่งมาก
กูมาไหนเนี่ย
ตรงนั้นมี
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
Remaining.
เช็คหลัง
โอ้ยเฮียนิดเดียว สวย
ว้าว ไหนตัวไหนมีพามอ่ะไม่เห็นเลย
Bring them down.
เอ
Spike down mid.
พี่พี่ไปซีเอ้ยไปเอไปเอ
ต่อไปนะตอนนั้น เก็บสิวะไอ้เฮีย ช่วยด้วย อะไรอะ
ระวังระวัง ไปเอไปเอ
เย
มอง
ส เช็คทุกมุมเลยอะเนี่ยโคตรเยอะ
Thirty seconds left.
วางเกินไงพี่ <laughs> ผมโดนทุกมุมอะ ข้างบนข้างบน
Barrier deployed.
เป็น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 
มาก
อืมข้างบน
No escape.
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
มีนะไอตัวนั้นไอตัวน้องคมจัด
มันชอบเด้งกลับ
เฮ้ย
ไม่รู้อยู่มิด
โอเคมาแล้วมาแล้ว
อยู่บี
เฮ้ยอะ
มามามาอีกมาอีกสองตัว ข้างบนตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เออ
อ้าวมันมานี่
One enemy remaining.
มันโดนเซ็นเซอร์ตัวเองด้วยเหรอวะ
มันอยู่นี้มันอยู่นี้ ได้ได้มันโดน
โดนโดนถ้าอยู่รู้มันเหยียด
ไม่ไม่ไม่โยรู้มันโดน
ไม่ อ๋อ
โยรู้มันโดน
อยู่นี่นี่ สวย
Attackers win.
ไอตี